สวัสดีครับน้องๆ เห็นไหมครับว่าเป็นตัวอะไร วันนี้เราจะมาสอนพับกระดาษง่ายๆนะครับ พับปลาโลมากัน เดี๋ยวมาดูวิธีการพับกันนะครับ ว่าพับยังไง ไปเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรา เอากระดาษ A4 มาแบ่งให้เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราพับแบ่งร่องนะครับผม พับให้มันมีลายเส้นขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ พอได้แล้วก็พับ เอาเส้นนี้ต่อ มีเส้นทะแยงใช่ไหม เส้นนี้เป็นเส้นตรง น้องจะเห็นเป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ มองออกไหมครับ หลังจากนี้ให้เราทำแบบนี้นะ เส้นนี้พับลงไป นี้ นะ เราจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้พับหัวมุมตรงนี้นะครับ ให้มันจดลงมา จนขอบนี้เลย จนสุดขอบ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ เอาแผ่นนี้ ครึ่งเดียวนะครับ พับลงมาอย่างนี้นะ ให้สุด ตรงนี้คือสุดมุมเลย แต่ว่าตรงเนี้ยให้มันงอลงมาหน่อยนึง ให้มันมีหางลงมาครับ ต่อไปให้เราเอาแผ่นนี้ขึ้นมา แล้วก็พับแผ่นนี้ขึ้นไปนะครับ พับให้มันออกลักษณะประมาณนี้นะ ตรงนี้เหลือพื้นที่นิดนึง ส่วนตรงนี้ก็เอาขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้นะ เห็นไหม จะให้มันออกลักษณะเหมือนเป็นขี้ปลา มันเลยต้องมีออกมา ข้างบนข้างล่าง ได้แล้วนะครับ ให้พับ ตรงเนี้ย พับระหว่างนี้นะ โอ้ ครับ มันก็จะออกประมาณนี้ ขั้นตอนนี้ นี่คือส่วนหัวปลาให้เราพับอย่างนี้ อันนี้หนึ่งครั้งก่อน ครั้งที่สอง พับเหมือนสายฟ้าครับอันนี้ จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็พับเข้ามาทีหนึ่ง เท่ากับพับ3ทีนะครับตรงนี้ ส่วนหางให้เราพับไปข้างหน้า พับอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราครับ ชอบประมาณไหนก็พับไปประมาณนั้นเอาที่เราชอบ ประมาณนี้มันจะได้ออกอย่างนี้นะ นี่คือหางมันนะ ให้เราแกะเอาข้างในเนี่ย จะมีเศษมันมี ส่วนหนึ่ง อีก พอได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ครับผม นี่เลย ตรงนี้ก็พับเก็บไปหน่อยเพราะว่าถ้ามันใหญ่เกินไปก็อาจจะดูไม่สวย อันนี้จะลองพลิกด้านให้ดูนะ นี่ครับ มันจะออกเป็นประมาณนี้แหละ เห็นยัง นี่คือหางปลานะ นี่คีบบนคีบล่าง ส่วนปาก ขาดอะไรล่ะขาดตาเราจะมาเติมตากัน แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย นี่ครับ ได้แล้ว เสร็จแล้วครับ ถ้าน้องชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย ไป ว่ายน้ำกัน ไปแล้ว